ยังคงว่ากันเรื่องของโยคะที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นในคลิปที่แล้วนะคะ พูดถึงเรื่องของยืดหยุ่น ซึ่งยืดหยุ่นมีสองความหมายทวนอีกครั้งเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะ ความหมายแรกคือยืดหยุ่นทางกายภาพค่ะ อย่างเช่นเราไปซื้อขนมชั้นมา เออ เคยเห็นขนมชั้นไหม จับขึ้นมาแล้วไง ดึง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  เด้งดึง เด้งดึง นั่นน่ะคือยืดหยุ่นนะ กล้ามเนื้อที่ยืดหยุ่น ข้อต่อที่ยืดหยุ่นคืออะไร มันเอ้ย มันโยกไป มันมาได้ มันไม่ใช่แบบว่า เอ้ย แข็งติดขัด ไม่ใช่ข้อฝืดข้อขัด มันจะมีความ เอ่อ ปราดเปรียวคล่อง คล่องตัวนะคะ ว่องไว นั่นน่ะคือความว่ายืดหยุ่น ไม่ได้แปลว่าข้อหลวม ไม่ใช่ดัดจนข้อเคอมันหลวม จะ จะดังก๊อกดังแก๊กไปหมด ไม่ใช่นะคะ อันนั้นคือยืดหยุ่น อีกยืดหยุ่นความหมายหนึ่งที่คุณเน้นมากกว่ายืดหยุ่นแรกอีกนะ ก็คือความยืดหยุ่นทางจิตใจ จิตใจที่ยืดหยุ่น คือจิตใจที่ เอ่อ ปรับตัวได้ จิตใจที่สามารถรับกับสิ่งที่เรา เอ่อ ทั้งชอบและไม่ชอบได้ แน่นอนสิ่งที่ชอบเนี่ย เรา เรา เราสบายใจอยู่แล้ว นั้นเวลาเราวัดสุขภาพจิตเนี่ย เราไม่ได้วัดจากคนที่อยู่ในสภาวะที่อารมณ์ดี นึกออกไหม สมมุติว่าคุณไปวัดสภาพสุขภาพจิตใช่ป่ะ คุณไปลงเรือเจ้าพระยาอะไรปิ้นทรงปิ้นเซตอะไรที่มันเป็นแบบเรือสำราญที่มันมีทั้งดนตรีมีทั้งอาหารบุฟเฟ่ทุกคนมี เอ่อ เครื่องดงเครื่องดื่มทุกคนมีความสุข คุณไปวัดตรงนั้นมันก็มีความสุขทั้งลำ ซึ่งมันไม่ใช่นะคะ คุณไป เอ่อ วัดความสุขของคนที่กำลังดูคอนเสิร์ต โอ้โห ศิลปินที่เขาชื่นชอบเนี่ย เข้าใจไหม เขากำลังโอ้โหแบบมา คุณไปวัดตอนนั้นระดับความสุขเขาเป็นไงคะ ก็สูงทุกคน ถูกไหมคะ จริงๆแล้วเวลาเราวัด อ่า เรื่องของระดับความสุข หรือว่าสุขภาพจิตว่าใครสุขภาพจิตดีไม่ดี อย่างที่ครูย้ำทุกคลิปเลยคือให้ดูตอนที่ลำบาก ให้ดูตอนที่เขาเจอสิ่งที่เขาไม่ได้คาดหวัง เออ สิ่งที่เขาผิดหวัง สิ่งที่เขาไม่ได้ อ่า อย่าง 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 อย่างครู อ่า อย่างไปสั่งบะหมี่เนี่ย แล้วครูไม่ได้บะหมี่เนี่ย ถ้าครูสุขภาพจิตดีนะ ครูจะบอกว่า เออ งั้นเอาเส้นใหญ่มาก็ได้เออ แล้วมีอะไรก็เอามา เอา เอาหมี่มาก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย เอา เอา เอาเส้นหมี่ขาวก็ได้ เออ ใช่ไหม ถ้าครูสุขภาพจิตดี ครูจะยืดหยุ่น แต่ถ้าครูสุขภาพจิตไม่ดี พอเขาบอกว่าไม่มีบะหมี่ อะ ทำไมไม่มีบะหมี่ คือครูจะหงุดหงิด แล้วครูจะรับไม่ได้ แล้วครูไม่มีก็ไม่กิน ก็เดินออกไปจากร้านเลย อ่ะ อันนี้คือเรา เราปรับตัวได้ไม่ดี เออ บางคนบอก อ่ะ ทำไมครูบอกว่าอย่างเงี้ย มันเป็นสิทธิ์ของหนูนะ หนูก็จะกินแต่บะหมี่ ก็ใช่ เป็นสิทธิ์ของคุณ อันนี้ครูให้อธิบายให้ฟังว่าคนที่สุขภาพจิตไม่ดีอ่ะ จะเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยกับหลายๆเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องบะหมี่อย่างเดียว อาจจะหลายๆเรื่องที่แบบว่า เรารู้สึกว่าเราอ่ะปรับตัวไม่ได้กับสิ่งที่เราอ่ะ คาดหวังไว้ เออ perfectionist เนี่ยครูได้บอกเขาได้แล้วนะ ปัญหาครอบครัวปัญหาสามีภรรยานะ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดและคนที่น่าสงสารที่สุดครูเคยเขียนไว้ในบทความหลายๆบทความแล้วนะ คนที่น่าสงสารที่สุดคือคนที่เป็น perfectionist เพราะว่าอะไร perfectionist เนี่ย น่าสงสารตรงที่ว่าเขาปิดทองหลังพระ เขาเป็นคนดีด้วยนะ แต่เขามักจะถูกเกลียด อาจจะไม่ถึงกับเกลียดล่ะ แต่ก็ไม่ชอบ ถูกไม่ชอบโดยคนรอบตัวมากที่สุดค่ะ perfectionist เนี่ย เป็นดาบสองคมนะ เออ พูดง่ายๆ perfectionist อะดีกับคนอื่น แต่ไม่ดีกับตัว ไม่ดีกับเจ้าตัว ถูกไหม หมายความว่าสมมติว่าครูเป็น perfectionist ใช่ป่ะ คนที่เป็น perfectionist เนี่ย เวลาทำงานเนี่ย จะตั้งใจทำงานมาก ทุกอย่างต้องเป๊ะ ทุกอย่างต้องเนี๊ยบ แก้แล้วแก้อีก แก้แล้วแก้อีก และคนที่เป็น perfectionist ส่วนใหญ่นะคะ จะเจริญอะไรก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มักจะได้เป็นเอ่อผู้จัดการ เป็นผอ.เป็นผู้บริหาร เป็นคนที่แบบคุม เพราะฉะนั้นคนที่เป็น perfectionist เนี่ยมักจะเป็นหัวหน้าครอบครัว มักจะเป็นที่พึ่งของครอบครัว เออ มักจะเป็นเขาเรียกนะ เสา เสาหลักของครอบครัว เออ เป็นเสาหลักเนี่ย ทุกคนก็จะแบบ เออ คนนี้หาเงินได้เยอะสุด ประสบความสำเร็จที่สุด เราต้องดูแลทุกๆคน อ่า เขามักจะมีความปรารถนาดีด้วยนะ ให้กับคนนู้นคนนี้ ห่วงน้อง ส่วนใหญ่จะเป็นพี่คนโต <laughs> perfectionist นะ เพราะอะไรวะ เพราะว่า เขาเรียกนะ ตำแหน่ง ตำแหน่งในการเกิดสำคัญมากค่ะ มัน มัน มันบีบคั้นให้คนคนนั้นต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่คนเป็นพี่คนโตเนี่ยจะมีความ เอ่อ เยอะ เพราะว่าจะต้องคิดเผื่อ บางทีพ่อแม่จะสอนว่าต้องดูแลน้อง ต้องรับผิดชอบน้อง ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีต่อน้อง เพราะฉะนั้นคนที่เป็นพี่คนโตก็จะมีโอกาสที่จะเป็น perfectionist สูง แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ ไม่ใช่ทุกคน แต่ว่าก็เยอะ ทีนี้พอมันเป็น character ใช่ป่ะ พอเรารู้สึกว่าเราอยาก เราอยากจะช่วยคนนั้น อยากจะช่วยคนนี้ ทีนี้ตัวเองก็เนียบอยู่แล้ว คนที่จะชอบ perfectionist คือใครรู้ไหมคะ เจ้านายกับลูกค้า เออ สมมติว่าเจ้านายเนี่ย เขาจ้าง perfectionist เขาจะชอบมากเลย เพราะว่าคนนี้มันทำงานดี มันทำงานละเอียด มันแก้แล้วแก้อีก ถ้าไม่ดีมันไม่มาส่ง มันไม่ทำมั่วซั่วเหมือนกับคนอื่นๆนะคะ เขาจะทำงานดีมาก แล้วก็เอ่อตั้งอกตั้งใจ ลูกค้าก็จะชอบ perfectionist เพราะจะรู้สึกว่า โอ้โห คนนี้ทำนี่ ฉันไม่ห่วงเลยนะ เขาทำเป๊ะ เขาไม่มีผิดพลาดนะ เป็นบางคนไปเป็นผู้ตรวจสอบบัญชี เป็นอะไรเงี้ย ถ้าฉันให้คนนี้ทำฉันสบายใจ อ่า หรือบางคนอาจจะรับ เคยเห็นไหม มันจะมีอาชีพที่แบบรับคลีนบ้าน รับทำความสะอาด รับอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เออ รับจัดนะ โอ้ ถ้าฉันจ้างเจ้านี้ ฉันจ้างผู้หญิง ฉันจ้างคนนี้นะ โอ้โห ฉันสบายใจ เขาจะสะอาดทุกซอกทุก ทุกมุม อ่ะ ลูกค้าเจ้านายจะชอบ perfectionist มากนะคะ เพราะว่าได้ผลงานที่ดีนะคะ ได้ผลลัพธ์ที่ดี ก็ดีสิ ฟังดูเหมือนดีใช่ไหม เออ เงินเดือนก็ได้ขึ้นนะ ได้ตำแหน่งใหญ่โต เจ้านายรักลูกค้ารัก แต่ ตัวเขาอะ ตัว perfectionist เนี่ย จะไม่มีความสุขกับอะไรง่ายๆ และที่สำคัญก็คือความสัมพันธ์ของเขา สามี แฟน คนในครอบครัว คนใกล้ชิด จะไม่ชอบเขา ฟังนะ ไม่ชอบกับไม่รักไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน บางคนนะ เขาเป็น perfectionist ลูกอะไม่ชอบเขา แต่รักนะ ลูกอะรัก รักแม่ แต่ไม่ชอบแม่ ไม่ชอบอยู่กับแม่ แม่อยู่แล้วอึดอัด แม่อยู่แล้วเครียด อืม เขาเด็กบางคนถึงขั้นว่า อันนี้จริงๆ ถึงขั้นว่าแกล้งสอบ เอนทรานซ์ แกล้งสอบไปติดต่างจังหวัดเพื่อจะได้ไปอยู่หอ จะได้ไม่ต้องอยู่กับแม่ พอแม่รู้ความจริง แม่ช็อก แม่เสียใจ แม่ร้องไห้ว่าลูกไม่รักแม่หรอ ลูกก็ร้องไห้เหมือนกันนะ ลูกบอกว่าลูกรัก รักแม่ รู้ว่าแม่ทำทุกอย่างเพื่อเขา รู้ว่าแม่หาเงินเก็บเงินซื้อโน่นซื้อนี่ เอ่อ สร้างอะไรไว้เพื่อเขาหมด ทำให้เขาได้ดิบได้ดี รัก แม่รักเขา เขารู้ค่ะ แต่เขาทนแม่ไม่ได้ นี่แหละคือเวรกรรม ไม่ใช่เวรกรรมเนี่ย เขาเรียกว่ามันเป็นกรรมอะ มันเป็นสิ่งที่มาคู่กัน perfectionist เนี่ย มันเหมือนกับเป็นดาบสองคมนะคะ จะ เอ่อ เจริญหน้าที่ เอ่อ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน จะเป็นคนดี เป็นคนที่ดูแลทุกคนในครอบครัวเลยนะ อืม แต่ว่าความเป็น perfectionist ของเขา ความตึงของเขาเนี่ยแหละ ทำให้คนรอบตัวเนี่ย อยู่ด้วยแล้วอากาศหนัก รู้จักอากาศหนักไหม อากาศมันหนัก อยู่ด้วยแล้วรู้สึกอึดอัด นาฬิกาหยุดเดิน อยู่ด้วยแล้วรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ เออ เครียด อย่างเงี้ย ที่ภาษาที่เขานิยมพูดกันทุกวันนี้เขาเรียกว่า toxic you เป็น toxic อ้าว พอตัว perfectionist เนี่ยรู้ว่าตัวเองเป็น toxic เสียใจเนี่ย เสียใจดิ ทำไมฉันเป็น toxic อะ ทุกวันเนี้ยฉันทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว ฉันทำเพื่อลูก ฉันทำเพื่อสามี ฉันทำเพื่อพ่อแม่ฉัน ฉันเหน็ดเหนื่อย ฉันหาโน่นหานี่มา แล้วฉันเนี่ยนะเป็น toxic ใช่ เป็น toxic จริงๆ แต่ toxic ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนไม่ดีไง คนดีก็เป็น toxic ได้ไง นึกออกไหม เพราะฉะนั้นคำว่า toxic เนี่ย หมายความว่าเขาแพ้ เขาระคายเคือง ลูกแพ้แม่ อยู่กับแม่แล้วอึดอัด แต่ถามว่ารักแม่ไหม รักดิ รักแต่ไม่ชอบ ครูเชื่อว่าหลายคนฟังครู บางคนไม่เข้าใจ บางคน คนที่รู้สึกอย่างนี้อยู่จะตบโต๊ะ ครูเหมือนมานั่งในใจหนูเลย ใช่ หนูรักแม่ แต่หนูไม่ชอบแม่ รัก แต่ไม่ชอบ ไม่ชอบอยู่ด้วย เออ เนี่ยคือนิสัยของ perfectionist อ่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับโยคะล่ะ โยคะเนี่ย ฝึกแล้วเนี่ย มันจะช่วยให้เรามีความยืดหยุ่น แต่มันอยู่ที่ครูผู้สอนด้วย ครูไม่ได้ ครูไม่ได้ยกตัวเองนะ แต่ครูจะบอกว่าครูสอนครูรุ่นน้องหลายๆคนให้ทำแบบนี้ คนส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็น perfectionist ถ้าฝึกโยคะเนี่ย และไปเจอครูโยคะที่เป็น perfectionist เนี่ยพังค่ะ พัง หมายความว่าไง เขาจะแทบจะไม่ได้ประโยชน์จากการฝึกโยคะ คือได้น้อยมาก อืม คนที่เป็น perfectionist เนี่ย เขาเป็นคนตึงอยู่แล้ว เขาไม่ยืดหยุ่น เขาทุกอย่างต้องเป๊ะอยู่แล้วใช่ปะ เวลาเขาฝึกโยคะ เขาก็ต้องท่าต้องการให้เป๊ะ แล้วครูก็เลยต้องบอกเขาว่า เธอต้องเป๊ะ ต้องเป๊ะ มันไปเสริมให้เขาเป๊ะกว่าเดิม และพอเขาทำอย่างนี้ปั๊บ ไอ้นั่นก็ผิด ไอ้นี่ก็ผิด ไอ้นั่นก็ผิด ไอ้นั่น มันทำให้เขาฝึกแล้วเขาเครียด เขารู้สึกว่าทำไมฝึกแล้วทำท่าได้ไม่ดี ทำไมเขา balance ไม่ได้ ทำไมเขาตีลังกาเอาขาพาดคอไม่ได้ ทำไมเขาตั้งแล้วมันเอียง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คนที่เป็น perfectionist เวลาฝึกโยคะต้องเจอครูที่พาเขาผ่อนคลายค่ะ ไม่ใช่ไปพาเขาให้ทำท่าเป๊ะค่ะ คุณต้องทำให้เขาหายใจให้ได้ต่ำกว่า สิบ ครั้งต่อนาที เราจะต้องครูโยคะเนี่ยจะต้องทำให้คลื่นสมองของเขานั้นลงมาสู่คลื่นแอลฟา ซึ่งคนที่เป็น perfectionist ส่วนใหญ่ลงมาแอลฟายากค่ะ เพราะเขาจะมีความวิตกกังวล เขาจะมีความกลัว คนที่เป็น perfectionist เนี่ยขี้กลัวรู้ป่ะ อืม ดูเหมือนเขามั่นใจ ดูเหมือนเขาเก่ง แต่เขาขี้กลัวมากเลยค่ะ กังวลมากเลยค่ะ อ่ะ เก่งขนาดนั้นกังวลอะไร เก่งไปซะทุกอย่างอ่ะ บางคนจะมองอย่างนี้ใช่ป่ะ เก๊กังวลอะไร ก็กังวลว่ามันจะไม่สมบูรณ์ไง คุณนึกออกยัง perfectionist นิยมในความสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเขาต้องการให้ทุกอย่างสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้ชีวิตอยู่บนความกลัวค่ะ กลัวว่ามันจะไม่ดีไง กลัวว่าจะไม่สมบูรณ์ แล้วบางทีมันขัดขวางความสำเร็จในชีวิตเขาด้วย เพราะอะไรรู้ไหมคะ พอเขาจะทำอะไรเนี่ย แทนที่เขาจะกล้าทำ ไม่อะ ฉันไม่ ฉันกลัวทำแล้วได้ไม่ดี ฉันกลัวทำแล้วมันไม่ ถ้าฉันทำแล้วไม่ดี ฉันไม่ทำ พอกลัวว่าจะทำได้ไม่ดี พอวิตกกังวล มันก็จะเกิดการผลัดวันประกันพรุ่ง อ่า ปากบอกจะทำแต่ไม่ทำสักที ใช่ป่ะ บางคนไม่เข้าใจ เอ๊ะ ทำไมคนนี้เป็นคนชอบผลัดเนาะ อืม เราจะเห็นว่าคนเป็น perfectionist เนี่ย เขาจะมานิสัย มากับนิสัย procrast เอ่อ นิสัย เอ่อ ผลัดวัน อืม ไม่ใช่เขานิสัยไม่ดี แต่เขาอะจะไม่กล้าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่เขาไม่คุ้นเคย ที่เขาไม่ชิน เพราะเขากลัวว่า เดี๋ยวมันไม่ perfect ไม่เอา ฉันไม่เอา ฉันไม่ทำ เดี๋ยวฉันทำได้ไม่ดี เขาก็เลยไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองไปทำอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นลักษณะของ perfectionist เนี่ยชอบอะไรซ้ำๆเดิมๆ แล้วต้องเป็นสิ่งที่เขาเชี่ยวชาญ แล้วเขาก็จะยึดติด ยึดมั่นถือมั่น ซึ่งคนที่เป็น perfectionist เนี่ย เวลาที่เจอปัญหาเนี่ย เขาจะค่อนข้างตึง ตึงมากๆด้วยนะคะ ตึงเครียด พอมาเรียนโยคะ แล้วมาต้องมาฝึกให้ท่ายากอีก ต้องมาทำสมบูรณ์อีก มันทำให้เขาหนักขึ้น เพราะจริงๆเขาต้องฝึกเน้นศาสตร์ผ่อนคลาย คือเน้นท่าพื้นฐาน แล้วก็เน้นการหายใจ เน้นเรื่องของการลดคลื่นสมองให้ลงไปสู่คลื่นที่มีความถี่รอบต่ำ อย่างที่บอกเมื่อกี้ ย้อนไปเมื่อกี้ที่ครูพูดว่าเขาอยู่ด้วยความกลัว กลัวว่าจะไม่สมบูรณ์ ไอ้ความกลัวความกังวลความวิตกกังวลเนี่ย มันจะทำให้เกิดการคิดมาก เกิดการฟุ้ง มันจะอย่างนั้นไม่รู้ มันจะอย่างนี้ เดี๋ยวมันจะออกมาเป็นไง แล้วถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้น แล้วถ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นล่ะ คือมันจะคิดเยอะแยะฟุ้งไปหมดเลย และตรงนั้นแหละคลื่นสมองจะมีความถี่รอบสูงค่ะ เพราะฉะนั้นการฝึกตรงนี้ต้องไม่ใช่ฝึกเน้นอาสนะค่ะ ไม่ใช่เน้นท่ายาก ไม่ได้เน้นท่าเป๊ะค่ะ แต่ต้องเน้นเรื่องการหายใจ เน้นเรื่องคลื่นสมอง ลดความถี่รอบสมอง ลดอัตราการเต้นของหัวใจ หัวใจอาจจะต้องเต้นช้าลง หายใจช้าลง เคลื่อนไหวช้า และมีความยืดหยุ่นทางความคิดมากขึ้น สังเกตครูใช้คำว่า ยืดหยุ่นทางความคิด อืม คือฝึก ครูมีวิธีเทคนิคเยอะแยะเลยไว้เดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟัง ครูครูจะเล่าทยอยมามาทยอยฟังแล้วกันนะ อย่างบางคนเนี่ยครูจะให้เขาใส่รองถุงเท้าสองข้างคนละคู่อ่ะข้างสมมุตินะ อันนี้ข้างซ้ายใส่สีชมพู ข้างฝา ข้างขวา <laughs> ใส่สีฟ้า อืม งงไหมงงดิทำไมครูทำแบบนั้นอ้าวแล้วเขาจะเหมือนคนไม่ใช่ค่ะเขาเห็นอยู่คนเดียวค่ะ คือครูจะให้เขาใส่กางเกงยาว อันนี้ผู้ชายเป็น perfectionist นะกางเกงมันยาวมันปิดอยู่แล้ว มันไม่เห็นชายกางเกงมันปิดมาท่วมรองเท้าไม่เห็นถุงเท้าค่ะ ไม่มีใครเห็นถุงถ้าเขาไม่ถลกกางเกงขึ้นมา ไม่มีใครเห็นถุงเท้าเขา แต่ครูจงใจให้เขาน่ะ ฝึกว่าไอ้สิ่งที่เขากลัวเนี่ย มันไม่มีใครเห็นยูเห็นอยู่คนเดียว นึกภาพออกยังคุณรู้อยู่คนเดียว คุณต้องฝึกที่จะเขาเรียกแยกให้ได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างเป๊ะ และไม่ต้องกลัวทุกอย่างคนจะต้องรับรู้ เพราะว่าการที่คุณใส่ถุงเท้านะเป็นเป็นแบบขอบเตี้ยๆน่ะคนละข้าง ฝึกให้มันมีอะไรที่มันไม่สมบูรณ์ แต่ต้องไม่เดือดร้อนไม่กระทบต่อหน้าที่การงาน ไม่ใช่ใส่ให้มันรองเท้าคนละข้างไม่ใช่ มันอยู่ข้างใน คุณรู้อยู่คนเดียว เออ แบบนั้น คือฝึกให้เราอยู่กับความไม่สมบูรณ์ ทีละนิดทีละนิดเขาเรียกว่า face your fear เอ่อเผชิญกับสิ่งที่คุณกลัว คุณกลัวไม่เป๊ะ คุณต้องฝึกเป็นคนไม่เป๊ะ ทีละนิดทีละนิด เวลาในคลิปหมดแล้ว เดี๋ยวตามคลิปต่อไปนะ ดูไปเรื่อยๆ แล้วครูจะค่อยๆ อธิบายพาคุณไปสู่ออกมาจากความเป็น perfectionist แล้วใครต้องการปรึกษาครูค่อยแอดไลน์มาจอง ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 ค่ะ